สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยกรมบัญชีกลางเขาได้ เผยแพร่ในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการช่วยเหลือเริ่มตั้งแต่ 1 พฤษภาคม 2565 เป็นต้นไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีรายการช่วยเหลืออะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับเขาจะจ่ายทุกวันที่ 1 ของเดือน นะครับทุกวันที่ 1 ของเดือนก็ได้แก่วงเงินซื้อสินค้า 200 หรือ 300 บาทต่อเดือนนะครับ ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อ 3 เดือน ในเดือนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงมิถุนายน 2565 ค่ารถโดยสารบขส 500 บาทต่อเดือน ค่ารถไฟ 500 บาทต่อเดือน ค่ารถไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็น MRT BTS Airport Rail Link ขสมก 500 บาทต่อเดือนนะครับ ตรงนี้นะครับรายการเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไปนะครับ ต่อมาจ่ายทุกวันที่ 15 ของเดือน ก็ได้แก่เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพ แก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ตรงนี้จะได้ 50 หรือ 100 บาทต่อเดือนนะครับ ตรงนี้เฉพาะผู้สูงอายุ ที่ได้รับสิทธิ์นะครับตั้งแต่เดือนตุลาคม 64 ไปจนถึงกรกฎาคม 2565 ก็จะได้รับเงินเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนเมษายนถึงกันยายน 2565 วงเงินตรงนี้นะครับ สามารถที่จะถอนเป็นเงินสดได้ แล้วก็สะสมในเดือนถัดไปได้ด้วยนะครับ ต่อมาจ่ายทุกวันที่ 18 ของเดือนก็คือเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตร ที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ส่วนที่เกินจาก 100 บาท ผู้ถือบัตรก็เป็นผู้ชำระเองนะครับ ตรงนี้สามารถถอนออกไปเป็นเงินสดได้นะครับ และก็สะสมในเดือนถัดไปได้ด้วยนะครับ ต่อมาจ่ายทุกวันที่ 22 ของเดือนก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตร สวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการนะครับ แล้วก็สามารถที่จะถอนเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ด้วยนะครับ นี่เป็น ข้อมูลล่าสุด จากกรมบัญชีกลางนะครับ เกี่ยวกับ สวัสดิการต่างๆ ที่เขาช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 65 เป็นต้นไปนั่นเอง